สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมนะครับ อาศักดิ์นะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องสอหัดแฟมิลี่นะครับผม ก็วันนี้นะครับ พอดีอาศักดิ์จะมาแนะนำนะครับ การทำเสาไม้นะครับ เสาไม้ที่จะมาติดตั้งที่บ้านเรานะครับ แล้วก็ การที่ติดตั้งเสาไม้ให้เรียดกับดินเนี่ย มันสุ่มเสี่ยงนะครับ ที่จะเจอปลวกนะครับ ปลวกมันจะขึ้นทางไม้พวกนี้นะครับ อันนี้เป็นแกนไม้นะครับ เป็นแกนไม้ที่มันเหลือแต่แกนแล้วครับ มันปลวกมันกินไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเราวางให้เรียดดินเนี่ยเดี๋ยวปลวกมันจะอาศัยช่องเหล่านี้นะครับ ช่องแตกๆของไม้เนี่ยขึ้นไปกินบ้านเราข้างบนได้นะครับ สำหรับบ้านไม้นะครับ บ้านสักพอดีเป็นบ้านไม้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ จะเทปูน ทำคานเสาไว้นะครับ เอาเทปูนไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม้ครึ่งหนึ่งนะครับ แต่เราจะทำยังไงล่ะครับ ที่จะแกะสลักนะครับ แกะสลักไม้นั้น แกะสลักปูนนั้นให้กลมกลืนไปกับไม้นะครับ อ่ะ มาดูขั้นตอนของอาศักวันนี้ครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราเทปูนนะครับ เราใช้สังกะสีนะครับ สังกะสีมุงหลังคาบ้านนี่นะครับ มาล้อมรอบต้นไม้เอาไว้นะครับ ล้อมรอบโคนไม้เอาไว้ แล้วก็พอปูนเซตตัวนะครับ ประมาณสัก 5 ชั่วโมงนะครับ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงเนี่ยปูนจะเซตตัวแล้วนะครับ แต่อย่าให้ปูนแห้งนะครับ ถ้าปูนแห้งเนี่ยเราจะแกะสลักไม่ได้นะครับ คราวนี้แกะพวกแบบออกนะครับ แกะแบบออกนะครับพอแกะแบบออกนั้น มันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือกลมกลมกลมเป็นรูปสังกะสีนะครับ แต่ว่าปูนมันยังเซตตัวไม่ดีนะครับ เราสามารถที่จะนะครับ ลบเหลี่ยมพวกนี้ได้นะครับ นี่ครับ ไอ้พวกนี้นะคือไม้นะครับข้างบนนะครับ แต่เราจะทำให้ปูนเหล่านี้นะครับ เป็นไม้นะครับ เป็นไม้ด้วยนะครับ ก็ต้อง นะครับ ก็ต้องลบลบลบนะครับ ถ้าเราให้ปูนแห้งจนเกินไปเราจะทำไม่ได้นะครับ ลบเหลี่ยมพวกนี้นะครับ ลบไปเลยนะครับ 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 เดี๋ยวนี้จะทำให้เห็นนะครับ นี่คืองานศิลปะนะครับ อันนี้คืองานศิลปะนะครับ พอเราเอาแผ่นสังกะสีออกนะครับ มันก็เป็นรอยอย่างนี้นะครับ พอเป็นรอยอย่างนี้นะเราจะแกะสลักเป็น รูปไม้ไม่ได้นะครับ เราจะทำให้มันกลมกลืนไปกับไม้รุ่นนี้นะครับ ต่อไปทาสีปุ๊บเนี่ย มันจะดูข้างล่างเนี่ย เป็นไม้ไปเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้นะอาศักจะทำเป็นรอยไม้หักนะครับ เป็นเหมือนไม้รุ่นนี้มันหักนะครับ ก็เหมือนกับว่าประเดี๋ยวเนี่ย ไอ้เสานี้นะครับ มันจะวางมันเหมือนกับว่าเสาเนี่ยมันจะวางอยู่บนไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไล่ลบเหลี่ยมนะครับ ลบเหลี่ยมลบถ้าเรา รอยปูนแห้งนะครับ รอยปูนแห้งนะครับ เราจะลบอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราจะลบอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้อาศักดิ์ทำเผื่อไว้นะครับทำเผื่อพื้นตรงที่เอาไว้เพราะอาศักดิ์จะทำเป็นม้านั่งอีกทีนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ตอนนี้ต้องลบเหลี่ยมไม้ก่อนนะครับ ต้องลบเหลี่ยมอะไรเหลี่ยมเป็นที่ร่องรอยของสังกะสีนะครับ ต้องลบออกให้หมดนะครับแต่คราวนี้ ใช้เศษไม้หรืออะไรก็ได้ครับ หรือใช้เกรียงแบบนี้ก็ได้นะครับ ลบนะครับ ก่อนที่เราจะแกะสลักนะครับ เป็นรูปไม้นะครับ ต้องลบออกจากนี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นรูปสังกะสีอยู่มันมองไม่สวยนะครับ ต้องลบออกลักษณะนี้นะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็ทำเป็นหยักๆเหมือนไม้หักนะครับ แต่เดี๋ยวอาศักตรงนี้นะอาศักจะทำให้เสมอหน่อยนะครับเพราะอาศักจะ วางไม้นะครับ บนนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไป อะไรมากนะครับ เพราะเราจะทำเป็นงานศิลปะนะครับ ก็ถ้าเราแกะออกเนี่ยให้ปูนมันแห้งเรียบร้อยเนี่ย เราจะไม่สามารถลบรอยนี้ได้นะครับ รอยแผ่นสังกะสีนะครับ บางคนเนี่ย อันนี้คืองานปูนปั้นนะครับ ต่อไปเราจะแกะสลักเป็นรูปไม้เนี่ย เห็นไหมครับเดี๋ยวมันจะเป็นรูปไม้ง่ายๆได้เลยครับพอเราแกะนะครับ เราลบเหลี่ยมของสังกะสีออกก่อนนะครับ เพราะจะหาแบบที่มาขึ้นเสาให้กลมๆอย่างนี้มันหาไม่ได้นะครับ นอกจากใช้แผ่นเหล็กแผ่นสังกะสีนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะ ขั้นตอนต่อไปเราทำเป็นรากไม้ลงมาฝั่งนี้ เหมือนกับว่านี่คือตอไม้นะครับ แล้วก็เอาเสามาวางบนตอไม้อีกทีนะครับ เดี๋ยวทำบนเป็นตอไม้นะครับ ตรงนี้ เมื่อจะทำเป็นตอไม้เนี่ยเราต้องลบเหลี่ยมมันออกก่อนนะครับ เดี๋ยวพอมันแห้งเนี่ยมันลบยากนะครับผม เดี๋ยวปูนนี้พอแห้งเนี่ยมันจะเซตตัวหมดเลยนะครับ ถ้าเราไว้ปูนแห้งสนิทแล้วเรามาแกะเนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันจะเป็นทำเป็นตอไม้ไม่ได้นะครับ เพราะจะมีเหลี่ยมของสังกะสีอยู่ครับ มันยากแก่การทำงานนะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาแกะออกก่อนนะครับและ จังหวะนี้นะ พอเราลบเหลี่ยมแล้วนะครับเราสามารถแกะสลักได้เลยครับ จะให้เป็นรูปไม้ หรือรูปอะไรก็ได้ครับ คือเราสามารถขึ้นรูปจากมันได้ครับผม ครับเดี๋ยวถ้ามันเป็นเสา ทื่อๆขึ้นมาเนี่ยเป็นเสาเหลี่ยมปุ๊บเนี่ย มันจะไม่เข้ากับไม้ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราให้ไม้ตัวนี้น่ะ เรียดลงไปในดินเลยมันก็อันตรายนะครับพวกปลวกมันจะขึ้นนะครับขึ้นบ้านนะครับ แต่ถ้าเป็นเสาอย่างนี้นะ มันเป็นเสาปูนนะครับมันจะแน่นนะเราจะไม่เห็นไม้นะครับ เราจะสังเกตได้เวลาปลวกขึ้นนะครับเพราะปลวกมันไม่เจาะเข้าไปในเนื้อซีเมนต์นะครับผม อันนี้นะเสาวางประมาณนี้เลยนะครับ เสาวางอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นความรู้นะครับสำหรับงานศิลปะนะใครอยากสร้างบ้านแบบ ให้มันเป็นศิลปะนะครับ งานแบบนี้นะครับมันทำยากนะครับมันต้องใช้ เวลาแล้วก็ คือมันแหวกแนวอ่ะมันไม่มีแบบอื่นอ่ะเราต้องมีใช้แบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวก็แกะร่องไม้อย่างนี้นะครับ นะครับ แกะขึ้นไปลักษณะนี้นะครับให้เป็นร่องไม้นะครับ นะครับ นะครับถ้ารอปูนแห้งเนี่ยแกะไม่ได้นะครับผม แกะเป็นลายไม้ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกท่าน แค่นี้มันก็สามารถเดี๋ยวแห้งมันก็เป็นลายไม้แล้วครับ เราไม่ต้องไปอะไรมันครับเพราะงานศิลปะงานเป็นลายไม้น่ะมันเป็นงานธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ คือถ้าเรามองประเดี๋ยวเนี่ยเราจะเห็นเป็นลายไม้เลยนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้ปูนแห้งสนิทมันจะแกะไม่ได้นะครับแกะสลักแบบนี้ไม่ได้นะครับผม คราวนี้มันจะเป็นเหมือนลายไม้แตกข้างบนเลยนะครับ ต่อไปพอเราทาสีปุ๊บเนี่ย เป็นสีน้ำตาลหรือสีอะไรนะครับ พอแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นประมาณลายไม้นะครับ มันจะแตกๆเหมือนลายไม้นะครับ ข้างบนเนี่ยเราจะไว้วางเป็นเก้าอี้นะครับ ไม่ต้องไปอะไรมันนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ต้องทำให้มันเห็นไปเลย ให้มันหลุดไปเลยลุยไปเลยนะครับไอ้ที่ลุยก็ลุยไปเลย นะครับ ครับผม อันนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นร่องอันไหนลึกก็ให้ลึกไปเลยครับ เพราะร่องมัน เราเป็นร่องของไม้นะครับให้มันลึกไปเลยนะครับอันไหนลึกก็ลึกไปเลย ลึกบ้าง ตื้นบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นร่องรอยของไม้เลยนะครับคราวนี้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ครับผู้ชมทั้งหลายครับมาดูครับ นะครับผู้ชมที่รักทั้งหลายนะครับ อาศักดิ์ก็ได้แค่ มาบอกแล้วครับถ้าใครจะทำตามก็ได้ครับใครไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรครับ แต่ อาศักดิ์ชอบ สร้างบ้านนะครับแบบ เป็นงานศิลปะนะครับ คราวนี้นะครับพอเราทาสีทาอะไรเป็นสีดำหรือสีอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะดูกลมกลืนนะครับกับไม้ข้างด้านบนนะครับกับไม้นี่ไม้นะครับ ไม่ต้องไป ไอ้นี่นะครับ ไม่ต้องไปเกรงเยอะนะครับเพราะว่า ไอ้งานศิลปะนะครับมันก็คู่แหละครับ มันต้อง ดูเป็นกลมกลืนนะครับเป็นธรรมชาตินะครับผม อ่ะ นะครับ ประมาณนี้แหละครับ คราวนี้นะครับ มันดูเป็นลายไม้แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็ดูเป็นลายไม้แล้ว เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆนะครับ อาศักดิ์พาดูใกล้ๆนะครับผม อ่ะ อันนี้ลายไม้ข้างบนนะครับ ลายไม้นี่ไม้จริงนะครับ นี่ไม้จริง อ่ะ อันนี้ครับ มันก็เป็นลายรอยไม้แตกๆเลยนะครับ พอมันแห้งดีเดี๋ยวเราก็ลูบอีกทีนะครับ ลูบน้ำเซตตัวอะไรทาสีทาอะไรนะครับ เดี๋ยวเซตตัวนะครับ ทาสีทาอะไรนะครับ มันก็ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวฝั่งนี้มันยัง ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องกรีดอีกหน่อยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ประเดี๋ยวมันก็เป็นลายไม้แตกๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอมันแห้งนะครับ พอมันแห้งสนิทเนี่ย เราก็จะมาลูบมันอีกทีนะครับ มันจะดูสวยอีกทีนะครับ จะลูบมันอีกทีพอแห้งสนิทนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับงานศิลปะในวันนี้นะครับ เตียศักดิ์มานำเสนอนะครับ ก็ศิลปะปูนปั้นทำเสาบ้านนะครับ สวยนะครับ รับรอง หลายคนคงชอบแหละครับ